ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ notenaoki ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ อัปเกรดจานอาหาร กฎบวกลบคูณ เพื่อการกินดีแบบไม่ทรมาน สำหรับคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายแต่ต้องการดูแลสุขภาพผ่านการกิน คนที่เคยลองไดเอทแบบเคร่งครัดแล้วล้มเหลว และทุกคนที่ต้องการแนวทางการกินเพื่อสุขภาพที่เรียบง่ายและยั่งยืนครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เวลาพูดถึงการกินเพื่อสุขภาพ หลายคนจะนึกถึงอกไก่ต้ม ผักจืดๆ หรือการต้องปฏิเสธของอร่อยทุกอย่างใช่ไหมครับ ความคิดแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้การกินดีกลายเป็นเรื่องที่เครียดและน่าเบื่อครับ แต่วันนี้ผมจะมาเสนอแนวทางใหม่ครับ ไม่ใช่การไดเอทแต่คือการอัปเกรดจานอาหารของคุณด้วยกฎง่ายๆที่เรียกว่าบวกลบคูณ ที่ใครก็ทำได้ครับ ข้อแรกคือบวก เพิ่มของดีเข้าไปก่อน นี่คือกฎที่สำคัญที่สุดครับ ก่อนจะคิดว่าต้องการงดอะไรให้คิดก่อนว่าเพิ่มอะไรดีๆเข้าไปในมื้ออาหารได้บ้าง กฎง่ายๆคือ เพิ่มผัก1ส่วนในทุกมื้อ ไม่ว่าคุณจะกินข้าวผัดกะเพราหรือก๋วยเตี๋ยว แค่สั่งพิเศษผักหรือไข่ต้ม1ฟอง เพิ่มเข้าไป การเพิ่มของดีเข้าไปก่อนจะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น และเหลือพื้นที่สำหรับของที่ไม่ดีต่อสุขภาพน้อยลงโดยอัตโนมัติครับ ข้อที่2คือ ลดของที่แปรรูปสูง ผมไม่ได้บอกให้เลิกเด็ดขาดนะครับ แต่แค่ลดความถี่ลง โดยเฉพาะน้ำหวานและขนมถุง ลองเปลี่ยนจากดื่มน้ำอัดลมทุกวัน เป็นวันเว้นวัน หรือเปลี่ยนจากการกินขนมถุงใหญ่เป็นขนาดเล็ก ค่อยๆลดลงทีละนิดโดยไม่ต้องรู้สึกผิดครับ และข้อสุดท้ายคือ คูณ ดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้น นี่คือง่ายที่สุดและเห็นผลเร็วที่สุดครับ พยายามดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้นในระหว่างวัน การดื่มน้ำให้เพียงพอจะช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ลดความอยากอาหารที่ไม่จำเป็น และทำให้ผิวพรรณดีขึ้น แค่มีขวดน้ำวางอยู่บนโต๊ะตลอดเวลาก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ การกินเพื่อสุขภาพที่ดีไม่ใช่การทำข้อสอบที่ต้องให้ได้100คะแนนเต็มครับ แค่การทำคะแนนให้ดีกว่าเมื่อวานก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว เริ่มจากบวกของดี ลบของที่แปรรูปสูง และคูณน้ำเปล่า เริ่มต้นอัปเกรดจานอาหารของคุณทีละนิด แล้วคุณจะพบว่าการมีสุขภาพดีแบบไม่เครียดนั้นเป็นไปได้จริงครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ